วิธีการลงทะเบียนและการยืนยันตัวตนหรือการ KYC อย่างถูกต้องครับ กับแอปพลิเคชัน moomall ครับ ซึ่งสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างรายได้จากแอปพลิเคชันตัวนี้ แนะนำให้ทำขั้นตอนที่ถูกต้องดังต่อไปนี้ครับ เมื่อท่านคลิกที่ลิงก์สมัครแล้วครับ ก็จะมาที่หน้านี้ครับ ให้ท่านกรอกเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ได้จริงครับ ซึ่งระบบจะส่งรหัส OTP ไปยังเบอร์โทรที่เราได้กรอกเอาไว้ครับ เป็นรูปแบบของข้อความครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วครับ ให้กดคำว่าขอรับรหัส OTP ตรงนี้ครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็นำรหัสนี่ครับ จากตรงนี้ครับ รหัสที่เราได้รับเป็นข้อความครับ รหัส 6 หลักในที่นี้เป็น 6 หลักครับ เอารหัสนั้นครับ มากรอกที่ตรงนี้ครับ ตรงคำว่ารหัส OTP ตรงนี้ครับ การกรอกครับ ท่านต้องกรอกให้ก่อนที่เวลาตรงนี้จะหมดครับ จะมีเวลานับถอยหลังตรงนี้ครับ ถ้าเวลาหมดตรงนี้ท่านจะเอารหัสมากรอกไม่ได้อีกแล้วครับ เพราะมันหมดอายุไปแล้ว ท่านต้องกดขอรหัสใหม่ครับโอเค เมื่อท่านกรอกรหัส OTP ที่ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ ให้ท่านคลิกคำว่าเข้าสู่ระบบตรงนี้ครับ เมื่อคลิกคำว่าเข้าสู่ระบบครับ ก็จะมาที่หน้าแอปพลิเคชันของ moomall ครับ ขั้นตอนแรกครับ ให้เลือกที่คำว่าบัญชีตรงนี้ครับ หรือใครเป็นภาษาอังกฤษก็เป็นรูปคนตรงนี้ครับ ติ๊กไปที่คำว่าบัญชีตรงนี้ครับ เสร็จแล้วครับแอปพลิเคชันก็จะพาเรามาที่หน้านี้ครับ หน้าบัญชีของเราครับ ซึ่งตรงนี้ครับที่เป็นภาษาอังกฤษขึ้นต้นด้วยคำว่า มู แล้วก็ตามด้วยโค้ดภาษาอังกฤษอะไรสักอย่างนี้ครับ ตรงนี้เป็นชื่อผู้ใช้ของเราครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้ครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์มือถือของเราครับ ให้คลิกที่ตรงนี้ครับ ตั้งค่าตรงนี้ครับ เมื่อคลิกที่ตั้งค่าครับ ก็จะมาที่หน้าโปรไฟล์ของเราครับ แนะนำให้อัปเดตข้อมูลส่วนตัวของทุกท่านให้ถูกต้องครับ เริ่มจากการเปลี่ยนรูปประจำตัว การใช้ชื่อนามสกุลจริงครับ อัปเดตให้ถูกต้องครับ เบอร์โทรศัพท์น่าจะถูกแล้วนะก็ตรวจสอบความถูกต้องครับ วันเดือนปีเกิดครับ กรอกให้ถูกต้องครับ แล้วก็เพศครับ เมื่อกรอกด้านบนถูกต้องเรียบร้อยแล้วครับ ให้เข้ามาที่ตรงนี้ครับ การยืนยันตัวตนครับ ให้คลิกตรงนี้ครับ เพื่อเข้าไปยืนยันตัวตนหรือการ KYC นั่นเองครับ เมื่อคลิกตรงนี้แล้วครับ ทางแอปก็จะพาเรามาที่หน้าประเภทของบัญชีครับ ในที่นี้ครับสำหรับบุคคลทั่วไปครับ ให้ติ๊กตรงที่คำว่าส่วนบุคคลครับสำหรับร้านค้าหรือหน่วยงานครับที่เป็นนิติบุคคลครับ ก็ติ๊กตรงนี้ครับ หรือท่านที่เป็นชาวต่างชาติก็ติ๊กเลือกตรงนี้ครับ เมื่อเลือกประเภทของบัญชีเรียบร้อยแล้วครับ ให้คลิกที่ถัดไปตรงนี้ครับ แอปพลิเคชันก็จะพาเรามาที่หน้าการยืนยันตัวตนครับ ซึ่งหน้าในการยืนยันตัวตนนี้ครับจะมีขั้นตอนอยู่ 3 ก็คือ 1 ครับ เสนอ 2 อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับและ 3 ก็คือขั้นสำเร็จครับ ในหน้าแรกครับในขั้นตอนที่ 1 ครับเราต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวของเรานี้ให้ครบครับ เริ่มตั้งแต่ชื่อนามสกุลที่เป็นภาษาไทยครับหรือจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้เนาะแล้วก็เลขบัตรประจำตัว 13 หลักครับ ที่อยู่สำนักงานที่เขาเขียนนี่ครับก็กรอกเป็นบ้านเลขที่ของเราได้ครับ ที่อยู่จังหวัดเขตแล้วก็กรอกให้ถูกต้องครับเนาะเสร็จแล้วให้กดที่ปุ่มบันทึกตรงนี้ครับ โอเค เมื่อกดที่บันทึกเรียบร้อยแล้วครับแอปพลิเคชันก็จะพาเรามาที่หน้า ให้เราอัปโหลดภาพถ่ายบัตรประชาชน แล้วก็ภาพตัวท่านเองครับถือบัตรประชาชนใกล้ๆหน้าแบบนี้ครับตามภาพตัวอย่างตรงนี้เนาะท่านก็คลิกอัปโหลดให้ถูกต้องครับถ่ายภาพเตรียมไว้ก่อนก็ได้ หรือจะ ถ่ายณเวลานี้ก็ได้ครับ เมื่ออัปโหลดรูปภาพเข้ามาแล้วครับให้คลิกที่บันทึกตรงนี้ครับ แอปพลิเคชันก็จะให้เราเนี่ยตรวจสอบข้อมูลถูกต้องหรือไม่ ข้อมูลที่เรากรอกไปนี่ครับ ถ้าถูกต้องครบถ้วนแล้วครับให้คลิกที่ปุ่มยืนยันครับ โอเคเมื่อคลิกที่ปุ่มยืนยันครับสถานะของเราอยู่ที่ระหว่างการตรวจสอบครับแล้วก็มีข้อความบอกว่าการส่งสำเร็จครับ วันเวลาที่เรา ยืนยันตัวตนเสร็จแล้วก็จะแจ้งว่าการอัปโหลดข้อมูลของเรานี่เสร็จแล้ว รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบครับก็จะใช้เวลาประมาณ 2-3 วันทำการครับ ในขั้นตอนที่ 3 ครับตรงสำเร็จนี่ครับยังเป็นสีเทาอยู่ครับเพราะต้องรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบครับ โอเคสำหรับการลงทะเบียนและการยืนยันตัวตนก็มีเพียงเท่านี้ครับ